สวัสดีครับ พนักงานรัฐหัวใจเกษตรกรครับ วันหยุดเที่ยวนี้นะครับ ไม่ได้กลับกระนวนนะครับ มีภารกิจต่อเนื่องนะครับ ก็วันนี้เย็นแล้วนะครับ คิดหาเมนูนะครับ หาเมนูทานเย็นกันนะครับ เห็นเพื่อนๆ รีวิวกันเยอะเลยนะครับผม รีวิวแกงหน่อไม้ซะเนี่ย <laughs> ผมก็ปลูกหน่อไม้ไว้อยู่เนาะ เอ้า ผมก็อยากกินคือกันล่ะ ก็เอา แลงนี้ก็มาแกงหน่อไม้นำกันเด้อ มา มาครับ อ่ะ เว้าแล้วก็ไปหาหน่อไม้ครับผม หน่อไม้ผมก็ปลูกไว้เองนั่นแหละครับ อยู่ข้างแม่น้ำชีนี่แหละ ก็เอาพอได้แกงนั่นแหละครับ แต่ปานนั้นก็ยังเก็บบ่หมดอยู่นะครับผม ได้หน่อไม้แล้วผมก็สิมาเอาย่านางนะครับ ย่านางผมก็เอาไว้อีกละ ปลูกไหม บ่เชิงว่าปลูกเด้ เพิ่นขึ้นเองนะครับ อยู่ข้างฮั้วเลยครับ ฮั้วหนามหมากจับ ผมก็เลยจ่งไว้ เพิ่นก็ใหญ่ขึ้น ซัดขึ้นนำกกมะขามพุ้นนะครับ นี่แหละครับ ปลูกเองกินเองครับ สำบายใจนะครับ ปลอดสารพิษนะครับผม นะ พอจะได้หน่อไม้มาแล้วนะครับ ผมก็ไปตลาดเด้ครับ ผมไปซื้อวัตถุดิบนะครับ บางอย่างที่ผมบ่สามารถปลูกเองได้นะครับผม ก็ได้เห็ดขอนขาวกับบวบนะครับ มาไว้ถ้าใส่นะครับผม กลับมาจากตลาดก็ เอ้า ก็ค่ำก็มืดเนาะ เปิดไฟแล้วบัดนี้ ปอกหน่อไม้แล้วครับผม วิธีปอกหน่อไม้ก็คือจั่งเห็นนั่นแหละครับ หั่น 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 แล้วก็แงะออกโลดครับผม <laughs> นะครับ แล้วก็หั่นเสร็จแล้วนะครับ เอาปอกเสร็จแล้วเราก็มาหั่นนะครับ หั่นก็ตามสไตล์เลยนะครับ ผู้ใดมักตอนใหญ่ตอนน้อยนะครับ ผมสิมักฝอยๆ เนี่ยนะครับ ผมก็เลยซอยแบบฝอยๆ นะครับผม เนาะ ในระหว่างนั้นก็ข้าวก็สุกพอดีครับ ก็ใส่ข้าวเจ้าครับบัดนี้ <laughs> นี่แหละครับ เฮ็ดกินแลงนะครับ อยู่บ้านพักนะครับ กับน้องๆ กับทีมงานนี่แหละครับ เฮ็ดแนวกินสู่กันกินนี่แหละครับผม น้องๆ เขาก็คั่นใบย่านางไว้ให้แล้วครับผม วางผมไปตลาดนั่นล่ะ นี่แหละครับผม ใส่ข้าวเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สิไปต้มหน่อไม้เด้บัดนี้นะครับ ไปต้มหน่อไม้ให้เพิ่นจืดเด้ เพิ่นยังมียางมีความอิหยังล่ะ เป็นกรดของเพิ่นอยู่นะครับ ผมก็สิใช้วิธีใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่ผงชูรสนะครับ แล้วก็ใส่น้ำพอให้ท่วมหน่อไม้นี่แหละครับ ผมก็จะไปเคี่ยวนะครับ นี่แหละครับ ผมสิต้ม คน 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 คนจนน้ำเพิ่นแห้งนะครับ จนน้ำเพิ่นแห้งเสร็จ ก็จั่งไปล้างน้ำเด้อครับ ล้างน้ำออกแล้วก็มาต้มนะครับนะ พอถ้าล้างน้ำล้างหยังได้แล้ว ได้หน่อไม้มาสิเตรียมต้ม เราก็ขึ้นหม้อเลยนะครับ น้ำย่านางลงนะครับ แล้วก็เอาข้าวเบือลงนะครับ เอาข้าวเบือลงเสร็จแล้วก็น้ำก็ข้นๆ นะ เขาเรียกว่าเอาน้ำก้นครกลงนำเด้ครับ จั่งค่อยสิสะใจนะครับ <laughs> เอา พอจะได้ต้มได้ช่วงหนึ่งนะครับ หน่อไม้เดือด น้ำเดือด เราก็เอาวัตถุดิบที่มันสุกนะ สุกช้าหน่อยหนึ่งก็คือบวบนะครับ กับตัวเหลืองๆ นะ เขาเอิ้นว่าหยังครับ บักอึตินะครับ ใส่บักอึลงไปเนี่ยครับ ก็ถ่าปิดฝานะครับ ถ่าในช่วงหนึ่งนะครับ ถ่าไปจักหน่อยนะครับ พอถ้าเขาสุกแล้วนะ เราก็เอาเห็ดลงครับ เห็ดลงก็แป๊บเดียวเห็ดก็สุก เราก็ปรุงรสตามใจมักเลยนะครับ มักนัวมักหยังก็ใส่ไปเลยนะครับ ผงชูรส น้ำปลา ปลาแดกนะครับ ปลาแดกดิบนะครับ แล้วก็ชิมนะครับ พอถ้าชิมได้แล้ว เราพอใจแล้ว เราก็ใส่เลยครับ ใส่ผักนะครับ ใส่ผักเพิ่มความหอมนะ ผมก็สิใส่ผักชะอมนะครับ ผักขาเฮานี่แหละนะ ก็ใบกุหลาบนะครับ ผักอีตู่นั่นแหละครับ <laughs> ใส่เสร็จแล้วนะครับผม คน คน คนเข้ากันนะครับ พอถ้ามันเข้ากันแล้วนะครับ เราก็ตักเสิร์ฟครับ นี่ครับ เสร็จกระบวนการแกงหน่อไม้ครับ มา มาครับ แซ่บๆ นำกัน